มัสยิดสีน้ำเงิน หรือชื่ออย่างเป็นทางการ คือ มัสยิดสุลต่านอาเหม็ด เป็นมัสยิดหลวงสมัยจักรวรรดิออตโตมัน ตั้งอยู่ที่เมืองอิสตันบูล ประเทศตุรกี สร้างขึ้นระหว่างปีคศ 1609 ถึง 1617 ในรัชสมัยของพระเจ้าอาเหม็ดที่ 1 และยังคงใช้งานอยู่จนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมาก และเป็นหนึ่งในอนุสรณ์สถานทางสถาปัตยกรรมออตโตมัน ที่โดดเด่นและได้รับความนิยมมากที่สุด มัสยิดแห่งนี้มีรูปแบบสถาปัตยกรรมออตโตมันแบบคลาสสิก โดยมีโดมกลางล้อมรอบด้วยโดมครึ่งวงกลมสี่โดม เหนือห้องละหมาด ด้านหน้าเป็นลานกว้าง และขนาบข้างด้วยหออาซานหกหอ ภายในตกแต่งด้วยกระเบื้องอิซนิกหลายพันแผ่น และลวดลายดอกไม้สีน้ำเงินเป็นหลัก ซึ่งเป็นที่มาของชื่อมัสยิดอันโด่งดัง มัสยิดแห่งนี้ประกอบด้วยสุสานของอาเหม็ด มัดราซะ และอาคารอื่นๆ อีกหลายแห่งที่ได้รับอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี มัสยิดแห่งนี้สร้างขึ้นถัดจากฮิปโปโดมเก่า และตั้งอยู่ตรงข้ามกับฮาเกียโซเฟีย ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอีกแห่งหนึ่ง มัสยิดสีน้ำเงินได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโก ในปีพุทธศักราช 2528 ภายใต้ชื่อ พื้นที่ประวัติศาสตร์แห่งอิสตันบูล